เดี๋ยว
ใส่กุญแจ
ใส่ใส่ใส่ครับ ใส่ใส่ใส่ เอากุญแจมือใส่เลย
ใส่กุญแจมือนี้ ใส่หน้าเดินไม่ค่อยคล่อง
ชีวิตเลยเหรอ มีอาชีพอื่นไหม แล้วแล้วสงสารตำรวจไหมที่เขาโดนย้ายเพราะป๋าเนี่ยหลายคนเนี่ย ป๋านี่เป็นห่วงลูกเมียไหมเนี่ยลูกต้องแปดคนไอ้ลูกเมียต้องแปดคนเนี่ยเป็นห่วงไหมเนี่ย คิด จะเลิกไหมเนี่ยป๋า
ไม่เลิกหรอก ถามคนเล่นเลยค่ะ ถ้าเริ่มไม่เลิกถามคนเล่นค่ะ
เลย
พี่เขาเขาพาไปไหนต่อคะพี่ไปค่ะไปค่ะหานายกคนที่สามสิบสองต่อค่ะหานายกต่อค่ะ